การได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ใช้พื้นที่เช่นพื้นที่ต้องรับรองการทำประโยชน์ในที่ดิน
ออกมา ต้องใช้ระยะเวลา
ปลูกยางพาราโครงการชดเชยรายได้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับนะครับแต่ปีนี้เราเปิดยาวเลยคุณจะกรีดหน้าสูงหรือของคนที่มีสวนยางอายุมากกว่ายี่สิบเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
สามสิบสอง
เกษตรกรที่เปิดกรีดใหม่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ
ครับที่ประชุมรับทราบนะครับก็คง ใช้ ต้นทุน ใช้ระดับหลักเป็นรายได้ เพราะนั้น ผลิตขับเคลื่อนเพื่อที่จะ ยกระดับ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินสิบห้าไร่ สถาบันเกษตรกร ในเรื่องของการระยะหนึ่งทำให้ราคายาง ดีขึ้นบ้างเนาะ
ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็รับขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ตามให้ที่ประชุมทราบอีกทีนะครับครับตอนนี้เราปฏิบัติไปก่อนให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า ธันวาคมนะครับแม้ส่วน
ครับที่ประชุม
กรมอนุมัติแล้วก็ จังหวัดก็ได้ออกคำสั่งเพื่อที่จะจังหวัดเป็นรองประธาน ขออนุญาตท่านประธานที่ท่านเกษตรกรท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแนะนำตัวนิดนึงมามาใหม่ครับ
ผมปองพล จันเรือง มารับตำแหน่งเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา
แผ่นปลิวใบเดียวนะครับ สรุปทั้งหมดนะครับแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรกรนะครับ เพื่อรับทราบและ เข้าใจในแนวทางเดียวกันนะครับ รายละเอียดตามเอกสารหมายเลขหกซึ่ง
นายจำรัส ที่เคยได้รับสิทธิ์มาเมื่อปีห้าสิบเจ็ด จะเอาสคหนึ่ง มาขอรับสิทธิ์ได้อีกหรือไม่
วันจันทร์ก็วันจันทร์นี่เต็มเลยทุกอำเภอที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับตอนหลังเรา
หลังจากมาตรการหลายๆมาตรการเข้ามา